เท็ดดี้ทำไรอ่ะ
อุ้ยเจ๊เราต้องเตรียมตัวจะสอบพรุ่งนี้อ่ะ
โอ้ยพอแล้ว มันเตรียมตัวตอนนี้ไม่ทันแล้วมาช่วยกันทำของกินก่อนกินเสร็จจะได้มีแรง
ไม่ใช่หลับเหรอ
กินก่อนกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ขออีกข้อเดียว โอ้โหนี่ทีหลอกของเขามันนะเนี่ยอย่ายับนะ
มา เมนูวันนี้เมนูแรก
อ่ะแล้ว อ่ะ
เป็นสลัด
แล้วชื่อเมนูชื่ออะไรอ่ะเจ๊
สลัดกล้วยหอมทอด
สลัดกล้วยหอมทอดโอ้โหดูไม่น่าจะทำยาก
ใช่ไม่ยากเลย
โอเคครับ
อ่ะ เท็ดดี้เอาโซดาเย็นจัดผสมกับแป้ง ประกอบอาหารตราโกกิแล้วคนให้เข้ากัน
ได้ โอเคครับ
เดี๋ยวเจ๊จะ ดูแลเท็ดดี้ด้วยการหั่นกล้วยให้เอง
ดูเป็นงานหนักเนาะ เจ๊ทำไมเราต้องใช้โซดาด้วยอ่ะ
แล้วแต่นะจะใช้โซดาหรือใช้น้ำเย็นก็ได้ แต่ว่าทั้งสองสิ่งนี้จะทำให้ ตัวกล้วยกรอบกรวบเลยล่ะ
อันนี้แป้งประกอบอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เทมปุระฟลาว
วิธีการเลือกกล้วยนี่คือเคล็ดลับนะ
อ่ะไหนไหนไหน
กล้วยหอมเนี่ยที่ป้าบอกมีโพแทสเซียมสูงถูกไหม ถ้าให้ดีเลือกกล้วยที่สุกเกินไป กล้วยจะมีน้ำเยอะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเลือกกล้วยที่หามๆหน่อยคือยังมีสีเขียวอยู่ อันนี้ปลอดภัย
อ๋อ
ชิ้นนี้ไม่ใช่ไม่เอานะ แต่ว่าแบบคือมันตกแล้วเราก็เลยแบบเพื่อ
อนามัย
ใช่ค่ะ โอเค หั่นเป็นท่อนๆ
ครับ
อ่ะพอแล้วมั้ง
พอแล้วล่ะ
อ่ะ
อันนี้คนเรียบร้อยละ
ค่ะลักษณะเป็นแป้งเปียกแบบนี้ถูกต้อง
ใครทำล่ะ
เก่งที่สุด ถ้าเกิดสมมุติเราใช้ตัวหนีบหนีบลงไปในนี้กล้วยเราจะช้ำ ใส่กล้วยลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะเวลาจะนำลงทอด แบบนี้แล้วปล่อยลง น้ำมันร้อนสังเกตได้โอเคปล่อยลงแบบนี้ปล่อยลงเลยค่ะ
ร้อนชัวร์มาก ก้อนกลมเลยนะ คือน้ำมันนี่สำคัญมากในการทำขั้นตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะเลือกใช้น้ำมันคุณภาพดี เวลาทอดแล้วไม่ขึ้นควัน
ครับผม
นี่โอเคมาก โอเค หยอดกล้วยลงไปแบบนี้นะคะ เอามาทำเมนูของหวานก็ได้เนอะ ใส่ไอศครีมลงไป มันยากมากเลยเหรอที่สอบอ่ะ
ใช่ปกติเจ๊ตอนก่อนสอบเจ๊ทำยังไงอ่ะ อันนี้ถามไงเผื่อแบบคุณผู้ชมเขาแบบจะสอบเหมือนเขาอ่ะ
เป็นความรู้ใช่ป่ะ ทำโพย
เฮ้ยเอาดีๆสิกี่แผ่นน่ะ ไม่ใช่เรื่องแบบนี้มันห้ามนะมันไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าทำโพยแบบนั้นฟังให้จบก่อน
แหม
เวลาเราอ่านหนังสืออะเราต้องมี short note
อ๋อ
คือบางทีเราพวกขี้ลืมใช่ป่ะ
ครับ
อ่านไปแบบทั้งแผ่นหนึ่งแล้วเวลาอ่านเป็นแบบเป็นเรื่องๆจบเรื่องนี้เราก็ต้องสรุปของเราว่าตรงไหนที่สำคัญบางทีเอาไฮไลท์ขีดอะด้วยความที่วิตกจริตขีดมันทั้งหน้าเลยกลับมาอ่านอีกทีก็แล้วตรงไหนสำคัญ
พับหน้าน่าจะง่ายกว่านะ
<laughs> ตรงไหนจะสำคัญก็เลยเขียน
ครับ
แล้วรู้ไหมว่าวิธีการเขียนเนี่ยนะเป็นการกระตุ้นความจำคนเราหนึ่งอย่าง
อืม
คือทำให้เราได้เขียนพอเขียนเราเขียนแล้วมัน short note มันจะยิ่งจำมากขึ้นบางทีในสถานการณ์ที่กดดันหน้าห้องสอบเพื่อนพูดอะไรเข้ามามันเข้าหัวตลอดเลยนะ
จะจำ โอ้ยจริงๆจริงๆจริง
เป็นปะ
จริงๆ
ใครพูดอะไรมานี่ฟังแล้วแบบใช
แต่พอ่เข้าห้องสอบปุ๊บนะลืมหมดเลย
อ่ะ ลืม อุ้ยโอเค พักกล้วยทอดของเราให้สะเด็ดน้ำมัน
ครับผม
ไม่ทันใจเนาะ
เนี่ยทีเดียว
ดูรีบเนาะ
รีบสิต้องไปอ่านหนังสือต่อโอ้โห
อย่าให้เห็นนะว่ากินคนเดียว
สีสวยมากเลยอ่ะ
เนาะนี่แค่ราดน้ำผึ้งก็อร่อยแล้วล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เสียงดูกรอบด้วย
โห บอกแล้วแค่โซดา
เอาละครับ อันนี้กล้วยหอมทอดเสร็จแล้วเหลือในส่วนของสลัด
รายการอาหารอร่อย รูปแบบใหม่ Yingsak Family พ่อกับลูกจูงมือกันเข้าครัว ชวนกันทำอาหาร สาระบันเทิงเต็มอิ่มจนจุใจ เมนูหลากหลายจัดมาให้หน้าจอคุณ เตรียมตะหลิวเตรียมกระทะ
เอาละครับขั้นตอนการทำสลัดของเรานะครับคุณผู้ชม สลัดครีมนะครับ
ค่ะเรามีสลัดครีมคุณภาพดีๆเอายี่ห้อที่คุณผู้ชมชอบทานแต่อันนี้นานาว่าอร่อยมากแล้ว
อร่อยจริงๆใส่แบบไม่ยั้งเลยอ่ะ
ค่ะ นี่อร่อยอร่อย อ่ะเท็ดดี้ใส่ผลไม้มาเลยค่ะ
ได้ครับ ผลไม้ของเรานะครับหลากหลายทีเดียวครับสับปะรดครับผม ลงไป องุ่นนะครับ กีวี
โอ้ต้องเบามือละ
เบามือแล้วใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้ำมันจะเละ
ใช่ค่ะ มา
สตรอเบอรี่ครับ เป็นไงล่ะ
มันใช
แอปเปิลเขียวแด่งนะครับคละคละกันไปใครเจอเขียวก็เปรี้ยวหน่อย และสุดท้ายครับเพื่อสีสันนะครับมะเขือเทศครับ
โอ้โห มาจัดเสิร์ฟ
ให้คุณผู้ชมเห็นหน่อยอันนี้เอียงเดี๋ยวเขาไม่เห็นนี่
โอเคจัดเสิร์ฟได้เลย
โอเคครับเดี๋ยวเรารอจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ
โอเค เนี่ยคือใช่จริงๆเดี๋ยวเอาผลไม้สีแดงขึ้นมาหน่อย
ยังมีที่สำหรับกล้วยด้วยนะ
ค่ะ
ดูเป็นสลัดที่อลังการมาก
โอ้โหยังกรอบอยู่ ต้องซุกเข้าไป โอ้โห มันใช่เนาะเท็ดดี้เนาะ
มองทางไหนก็น่ากินไปหมด
อย่างนะยังไม่หมดแค่นี้นะ
อย่างนี้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ
ตรงกลางเลยค่ะ
ได้ ขออนุญาตใช้มือ
หมดเลย
เรียบร้อยแล้ว
สลัดกล้วยหอมทอดของเราสองคนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com